สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพี่ชายที่แสนดีหม่ำเปิดบ้านให้น้องๆตลกอยู่ทำกับข้าวเลี้ยงทั้งบ้านถือเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ใช้ชีวิตติดดินมากๆเลยทีเดียวครับสำหรับตลกชื่อดังแถวหน้าของเมืองไทยอย่างหม่ำ จ๊กมกหรือเพชรไทยวงคำเหลาวัย 56 ปีเขาโลดแล่นอยู่ในวงการมานานมากมีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามชมมากมายเลยทีเดียวปัจจุบันหม่ำเป็นเจ้าของบริษัทบั้งไฟฟิล์มจำกัดผลิตภาพยนตร์คือภาพยนตร์เรื่องบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมและแหยมยะโสธรที่ทำรายได้เกิน100ล้านบาทและเป็นเจ้าของบริษัทบั้งไฟสตูดิโอจำกัดผลิตรายการโทรทัศน์คือรายการบิ๊กมัมและละครแฟคทอรี่รักพร้อมกับยังรับงานแสดงและทำธุรกิจร้านอาหารอีสานและในวันนี้ทางเราจะพาทุกคนไปส่องบ้านหรูของหม่ำที่สมราคากว่า50ล้านบาทมีพื้นที่หลายไร่มีสระน้ำหรูกลางบ้านพร้อมพื้นที่บริเวณปลูกผักสวนครัวอีกนานาชนิดภายในบ้านตกแต่งสไตล์โมเดิร์นเฟอร์นิเจอร์บุพรมอย่างดีแต่เจ้าของบ้านอย่างหม่ำกลับธรรมดาสมถะสุดๆกินข้าวและนั่งที่พื้นได้เลยทีเดียวต้องบอกเลยว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้อยู่เพียง4คนพ่อแม่ลูกหม่ำมดเอ็มที่ออกเรือนไปแล้วและมิกซ์แต่กลับให้ญาติมาอาศัยอยู่เยอะกว่า20คนรวมทั้งน้องสาวอย่างแววจ๊กมกที่เสียชีวิตไปแล้วบอกเลยว่าหม่ำเป็นคนที่ชอบวิถีความเป็นอยู่แบบคนต่างจังหวัดเลยทำให้ชอบอยู่เป็นครอบครัวใหญ่หม่ำเป็นคนที่คอยดูแลน้องๆอยู่ตลอดทำกับข้าวให้กันทั้งบ้านยกให้เป็นพี่ชายที่แสนดีของน้องๆตลกนอกจากจะทำกับข้าวเลี้ยงน้องๆแล้วหม่ำและครอบครัวก็ยังทำแจกชาวบ้านแถวนั้นด้วยในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ที่แพร่ระบาดหนักก็ทำแจกเยอะมากท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ